เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่าง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อนะครับคันนี้ Honda Jazz ปี 05 ครับกับราคาสุดคุ้มเพียง 55,000 บาทเท่านั้นเอง ถูกมากครับราคานี้แทบจะหาไม่ได้นะรถสภาพดี เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น ภาษี 68 เบาะเดิมๆ แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด อาจจะมีเปื้อนๆกันบ้างครับไปเข้า car care หน่อยก็สวยปิ๊ง เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า ห้องเครื่องก็เดิมๆเช่นกันนะครับรอยพับรอยอาร์คตะเข็บไส้ขวางอยู่ครบฝา ไม่ได้ใส่ฝาครอบเครื่องแค่นั้นเอง เลยดูล้นๆหน่อยครับ 54,000 บาทเท่านั้นครับพิกัดดูรถอยู่ฉะเชิงเทราท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ